สวัสดีครับผมเขมรบุรีรัมย์ครับ
ครับ
อยู่กับพี่โบ้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะทำต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งใส่ ใส่อะไรนะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
มะม่วงหาวมะนาวโหมะม่วงหาวมะม่วง
แห่
<laughs> เอาใหม่ไป วันนี้ผมจะทำต้มยำกุ้งใส่ มะม่วงหนาวมะหาวโหเฮ้ย มะม่วงหาวมะนาวโห เฮ้ยเอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
คือ
ตอนนั้น
อืม นี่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  เนี่ยครับ ดูกุ้งนะครับ ตัวใหญ่ตัวบักเอฟเลยนะครับเนี่ย
วัตถุดิบ
เออนี่คือวัตถุดิบ
ต่อ
วัตถุดิบหลัก
อ่าต้มแล้วมันจะเป็นวัตถุสุก
เออตอนตอนนี้มันเป็นวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวเราต้มเสร็จเนี่ยมันจะเป็นวัตถุสุก
จะมีคนดูไหม
เอาแนะนำส่วนผสมหน่อย
ครับมี กระเทียม หอมแดง ใบมะกรูดข่าตะไคร้นะครับ อ่าแล้วก็นี่คือไฮไลท์นะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว ครับขั้นแรกเอาน้ำตั้งไฟใส่ขนอลงไปก้อนหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเรา จะเทเครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ
นี่แหม่ร้านย่ายเนี่ย เอาไปในซอยก็ได้นี่นั่งไปรถกับเขา
เดี๋ยว ไว้สักพักนะครับให้เครื่องปรุงมันออกความหอมสักหน่อย เนี่ยครับกุ๊กเทวดาของเรากำลัง จัดเตรียมเครื่องปรุง เนี่ยครับปล่อยให้เดือดสักพัก หอมมากเลยนะครับเนี่ย
เดือดละ
เทคนิคการคนเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวชิมดู เดี๋ยวเรา วันนี้พี่โบเขาชิมดูรสชาติก่อน
อืมยังไม่ยังไม่ไปทางไหนครับเราต้อง ให้มันมีรสก่อนเพราะว่า อาหารทะเลเนี่ยมันจะ สุกง่ายครับคือเราปรุงเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยมันจะ ไม่ต้อง
อ๋อ
มันจะมันจะทำให้เนื้อไม่แข็งนะครับ
ปรุง อ๋อพี่โบเขาบอกว่า ปรุงน้ำซุปให้มันได้รสชาติก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงใส่ใส่กุ้งลงไปเพราะว่ากุ้งมันสุกง่ายกว่าแหม
ครับผม
เก่งมากนะครับ พี่โบกุ๊กของเรานะครับ
ไปหน่อยนึงก่อนนะครับ
ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มก่อน ครับเราใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับ
รู้สึกมันน้ำจะน้อยไปนะครับ ข้างล่าง
ก็ ครับปิดแก๊สนะครับแล้วก็ใส่มะนาวบีบมะนาวลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปปรุงต่อครับ
ครับผม
นี่ โอ้ยน่าทานมากครับ ตะแซบตะแซบ ครับใส่ผักหอมลงไปครับ หอมใบผักชี แล้วก็
เอากูใส่ปลาหมึกนั่นแหละ
ผักใบเลื่อย นี่ครับ ต้นหอมต้นหอมด้วยครับ
มึงโตแค่
ครับ
เอา
ใส่
ที่เด็ดนะครับเนี่ยครับพริกขั่วเออเนี่ยต้องบิดใส่นะครับถ้าไม่บิดใส่เนี่ยไม่แซ่บครับ
ไอ้เขาก็มีอยู่นี่หว่านี่ก็กลัวเอา
ครับเสร็จแล้วนะครับแกงส้ม
ต้มยำกุ้ง
เออต้มยำกุ้งของเรานะ ครับเสร็จแล้วนะครับต้มยำกุ้งของเรานะครับสูตร สูตรพี่โบ พี่โบลาวสุรินทร์นะครับโอ้หน้าตาน่ารับทานมากเลยครับ นี่ครับดูชมหน้าอีกทีหนึ่งครับนี่หล่อมากครับ ครับเนี่ยครับกับข้าววันนี้มีหลายอย่างมากเลยนะครับ นี่มีส้มตำ
เอายัง
ยังไงลาบเนี่ยลาบปลาหมึกครับ
เอามา
ลาบปลาหมึกครับแซ่บแซ่บ ไงกะเพรากุ้ง ก็
เอามือเนี่ย
เอ้ยกะเพราปลาหมึกครับ
เอากินมาตัวอย่างเลยเหมือน
<laughs> กะเพราปลาหมึกพี่โบ <laughs> น่าทานไหมครับ
ยัง
ครับขอบคุณที่รับชมสูตรอาหารเขมรบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่รับชมสูตรอาหารเขมรบุรีรัมย์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ